เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานางสาวสุพนัส ดำรัสสิริ หรือวีวี อดีตทำงานรายการ The Ghost Radio ได้เข้าให้ปากคำกับพลตำรวจตรีชาติปันธการคล้ายคลึง ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กรณีที่ถูกมิจฉาชีพหลอกให้รีวิวสินค้าในแอปพลิเคชัน แล้วจะได้ค่าคอมมิชชั่น ให้ร่วมภารกิจเพิ่มยอดขายด้วยการฝากเงิน และจะได้โบนัส 10% แต่ต้องทำการจ่ายค่าสมัครสมาชิกก่อนจึงจะได้เงินคืน และต้องปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จจนสูญเงินไปถึง 560,000 บาท โดยนางสาวสุพนัสเผยว่าหลังจากที่โพสต์เตือนประชาชนไป ก็พบว่ามีผู้เสียหายที่ถูกหลอกเหมือนตนอีกหลายคน ซึ่งเท่าที่รวบรวมได้ขณะนี้มี 60 คน โดยมีหนึ่งในนั้นถึงกับฆ่าตัวตาย เพราะถูกมิจฉาชีพรายนี้หลอก ส่วนพฤติการของกลุ่มมิจฉาชีพนี้เริ่มจากการที่ได้รับการติดต่อให้รีวิวเสื้อผ้า โดยจะมีการส่งเสื้อผ้ามาให้ และถ่ายรูปรีวิวสินค้า จากนั้นก็จะมีการโอนเงินให้ตนจึงตอบตกลง และมีการแอดไลน์จากเจ้าหน้าที่อีกฝ่าย เพื่อถามชื่อและสัดส่วนในการส่งสินค้าให้ จากนั้นก็ได้มีการให้โหลดแอปพลิเคชัน Telegram เพื่อดึงเข้ากลุ่มที่มีสมาชิกจำนวนกว่า 300 คน ซึ่งมีการยืนยันรับภารกิจเพิ่มยอดขาย 3 ตัวเลือกในวงเงินแตกต่างกัน โดยต้องสำรองเงินออกไปก่อน ขั้นต่ำอยู่ที่ 500 บาท และจะได้กลับคืนตามที่เลือกไว้ ซึ่งหากปฏิเสธการเข้าร่วมภารกิจเกิน 3 ครั้ง ก็จะถูกดึงออกจากกลุ่มทันที ซึ่งหลังจากนั้นตนจึงได้มีการโอนเงินเพิ่มในภารกิจที่ 2 และ 3 ซึ่งได้รับค่าคอมมิชชั่นตามที่มีการแจ้งไว้ และหลังจากมีการโอนเงินหลักหมื่นในภารกิจใหม่ ก็มีแอดมินเชิญเข้ากลุ่ม VIP ที่มีสมาชิกอยู่ 5 คน และระบุให้ทำภารกิจเพิ่ม โดยการโอนเงิน 70,000 บาทเพื่อรับเงินคืน ซึ่งตนอยากได้เงินคืนจึงตัดสินใจโอนเงินไปเพิ่ม แต่หากไม่โอนเงินในภารกิจที่ 2 ตนก็จะไม่ได้เงิน 90,000 ที่จ่ายไปก่อนหน้านี้คืน ทำให้ต้องไปหาเงินมาอีก 160,000 บาท เพื่อจะโอนเงินไปให้อีกฝ่าย แต่ก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่เสร็จสิ้นภารกิจ และถูกให้ทำภารกิจที่ 3 โดยการให้โอนเงิน 300,000 บาท เพื่อแลกกับการที่จะได้เงินคืนกว่า 1 ล้านบาท ตนจึงหลงเชื่อและไปหาเงินมาโอนให้ แต่สุดท้ายก็ได้รับคำตอบว่าทั้งหมดทำภารกิจไม่สำเร็จ จึงจะให้โอนเงินเพิ่มอีก 500,000 บาท ซึ่งเริ่มรู้ตัวว่าโดนหลอกจึงไม่ยอมโอนเงินให้อีก และเมื่อผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงประเด็นดราม่าระหว่างนายวัชรพลฝึกใจดี หรือแจ็คเดอะโกสต์เรดิโอกับนางสาวสุพนัสโดยได้กล่าวยอมรับผิดกับการกระทำของตนเอง แต่คงไม่สามารถไปร่วมงานได้เพราะว่าเป็นความผิดกฎของบริษัท ด้านของพลตำรวจตรีชาติปันธการ เปิดเผยว่าผู้เสียหายได้แจ้งความไว้ที่สน.ห้วยขวาง และแจ้งความออนไลน์ไว้ โดยวันนี้พนักงานสอบสวนกองบังคับการสอท.1 จะสอบสวนเพื่อติดตามเส้นทางการเงินจากบัญชีม้าของมิจฉาชีพรายนี้ ซึ่งเบื้องต้นพบบัญชีม้าแล้ว2 คน และทราบตัวตนแล้ว อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายเรียก
ภารกิจที่2ต้องโอนอีกยอดเป็นแสน
อืม
ซึ่งถ้าเราไม่โอนยอดแสนกว่าบาทเนี่ย 20,000 70,000 กว่ามันหายไป เราต้องหามา โอนให้เขาให้ได้อะค่ะ
อืม
แล้วพอเราหามาได้เราโอนไป เขาบอกว่ามันไม่เสร็จ ต้องปฏิบัติภารกิจต่อไปจะได้เงินคืน ยอดอันเนี้ยเกือบ300,000 พอหนูหาไม่ได้ หนูหาได้โอนไปให้เขาเขาบอกว่า ทุกคนปฏิบัติภารกิจล่าช้าค่ะ งานไม่สำเร็จต้องโอนอีก500,000ซึ่งตอนนั้นเงินทั้งหมดรู้แล้วว่ามันไม่ปกติอะแล้วมันก็หายไปหมดแล้วอะ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงไม่ปรึกษาใครทำไมเราถึงไม่มีสติเขากำหนดเวลามาว่าเราต้องโอนภายใน7 นาทีค่ะ ไม่งั้นภารกิจจะล้มเหลว แล้วเราจะไม่ได้เงินทั้งหมดคืน แล้วสุดท้ายก็คือตอนเนี้ย เงินทั้งหมดก็คือถูกโกงไปแล้วก็ไม่ได้คืนค่ะ
ทุกครั้งที่เขาอ้างภารกิจอ่ะมันคือภารกิจอะไรอะฮะเขาบอก
ภารกิจการโอนเงินไปเพื่อที่จะแบบไปกระตุ้นยอดขายเขาจะมีพอถ้าเราโอนเงินไปเสร็จเขาจะส่งลิงก์มาให้ลิงก์หนึ่งเหมือนเป็นการกดสินค้าลงตะกร้าเพื่อสั่งซื้ออะค่ะ
อืม
ตอนแรกเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนการที่เรากระตุ้นยอดขายให้ร้านใดๆก็แล้วแต่
อืมแล้วเสื้อผ้าที่เขาอ้างตอนแรกเราเคยได้รับแล้วก็ได้ใส่รีวิวบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วเราเคยทวงถามไหมว่าไหนจะให้รีวิวเสื้อผ้าทำไมให้โอนอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาดันหนูออกจากกลุ่มนั้นแล้ว
อืม
แล้วพอมันเหมือนก็มันเป็นการส่งต่อกลุ่มอะค่ะ